สวัสดีนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งฮะสำหรับสมาชิกที่คิดอยากจะเริ่มงานแบบการเกษตรรูปแบบ พี อาร์ เอ็ม นะฮะ ก็อย่างที่ผมพูดในคลิป สองสาม คลิปที่แล้วที่ผ่านมาว่า ตอนนี้ สวนที่นี่ ผมจะเริ่มกลับมาฟื้นนะครับ ตอนนี้สวนที่นี่มันสามไร่กว่า นะครับ สามไร่กว่าถ้าเราคิดจะ ทำสวนที่นี่ขึ้นมานะฮะ ด้วยกำลังของคนที่เป็นเด็กผู้หญิงสองคนนะฮะคนหนึ่งเป็นแม่คนหนึ่งเป็นลูกนะฮะ นะฮะ คงลำบาก นะฮะแต่การเกษตรรูปแบบ พี อาร์ เอ็ม นี้ทำได้ นะครับ ทำได้ทำยังไงล่ะครับ ก็เราทำงานให้เสร็จทุกวันนะครับ เราทำงานให้เสร็จทุกวัน นะฮะ เพราะฉะนั้นงานในนี้ถ้าผมจะแก้งานเนี่ยนะฮะ ผมจะค่อยๆ เหมือนตอนที่ผมเริ่มทำที่นี่ฮะที่มันเป็นป่ารกเลย นะฮะผมก็เริ่มทำวันละ สองตารางวา หกตารางวาแปดตารางวาแล้วแต่วันไหนวันวันไหนเออพื้นที่ตรงไหนง่ายพื้นที่ตรงไหนยาก นะฮะพื้นที่ตรงไหนง่ายพื้นที่ตรงไหนยาก นะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ง่าย นะฮะ ผมก็ทำได้เยอะพื้นที่ยากผมก็ทำได้น้อย แต่ทำไปทำมาสามไร่ครึ่งผมก็ทำจนเสร็จ นะครับผมจะไม่ไถ ทั้งแปลง นะซึ่งใช้เวลาอาจจะเป็นครึ่งเดือนเดือนหนึ่งแล้วเสร็จแล้วก็มานั่งแต่งทั้งแปลงซึ่งใช้เวลาอาจจะเป็นเดือนสองเดือนสามเดือน นะฮะ อย่างนี้ผมจะไม่ทำ นะฮะอย่างนี้ผมจะไม่ทำ แต่ผมจะทำให้งานเสร็จทุกวัน นะฮะ งานเสร็จทุกวันยกตัวอย่างเช่น นะฮะสวนตอนนี้มันโทรมไปหมด นะน้ำตกก็เสียหายนะทางน้ำไหล ก็เสียหายหมดนะฮะ นะฮะขาดความสวยงามซึ่งโดยหลักแล้ว นะ ร้านค้า ฮวงจุ้ยของที่นี่ก็คือน้ำไหลถ้าน้ำไหลเนี่ยจะมีแขกเข้ามาประจำ ถ้าน้ำหยุดไหลแขกจะน้อยลงทันที นะครับแล้วเข้ามาแล้วเขาต้องมีความประทับใจเรื่องต้นไม้เรื่องอะไร นะครับ นะครับผมไม่เคยลืมฮะ ผมป่วยอยู่ ทั้งพี่สาวทั้งหลานสาวไปเยี่ยมผม นะฮะเดี๋ยวซื้อนู่นไปฝากเดี๋ยวซื้อนี่ไปให้กิน นะฮะ ส่งไข่ไปให้บำรุง นะฮะอาทิตย์หนึ่ง สองสองถาด สามถาด นะฮะ ซึ่งผมกินไข่เนี่ยวันหนึ่งแปดฟอง นะฮะและไข่ที่เป็นไข่ที่เราเลี้ยงเองนะครับนะฮะก็อยากให้พวกเราเห็นนิดนึง ผมยกตัวอย่าง นะครับ ทั้งพื้นที่เลย ทั้งพื้นที่เลย นะฮะทั้งพื้นที่เลย ตอนนี้ผมจะเอาเกาะนี้ให้เสร็จก่อน นะฮะ เกาะนี้ให้เสร็จก่อนภายในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยนะ เกาะนี้นะ แต่งหน้าดินเอ่ยอะไรเอ่ยเกาะนี้ต้องเสร็จ แล้วหลังจากนั้น ผมก็จะย้ายไปอีกที่หนึ่ง นะฮะ ไอ้นี่ก็เหลือแต่งาน บำรุงรักษา งานใหม่ ก็เริ่มทำ นะฮะ ค่อยๆย้ายค่อยๆย้ายเพราะฉะนั้น มันก็จะฟื้นคืนมาทีละมุมทีละมุมทีละมุม นะฮะ ไม่นาน ไม่นานสวนทั้งสวน นะฮะ ก็จะค่อยๆเสร็จ นะครับ เพราะฉะนั้น หลักในการทำงานของ ของสมาชิกเราให้จำที่ผมพูดไว้นะ ค่อยๆทำทีละมุม ค่อยๆทำทีละมุม นะฮะ อย่าทำทีเดียวทั้งหมดอย่าทำจนให้เสร็จทีละอย่างนะฮะ ทำให้เสร็จทีละมุม นะครับ โอเคนะเข้าใจนะครับนี่คือหลักการทำงานของอันนี้ นะฮะ พอถ้าท่านทำอย่างที่ผมบอกปุ๊บท่านก็จะเห็นว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆเสร็จไป นะฮะเออเดี๋ยวอย่างนี้ผมยกตัวอย่างก็แล้วกัน ถ้าสมมติว่าตรงนี้เป็นแปลงผัก เราอยู่ๆท่านอยากปลูกผักขายแล้วท่านไม่เคยขายผักเลย ผมยกตัวอย่างนะ ถ้าท่านทำตรงนี้เสร็จแล้วท่านปลูก อีกสามสิบวันตรงนี้ก็ได้ขายผัก ตรงนี้อีกอาทิตย์หนึ่งท่านปลูก นะฮะ ตรงนี้ อีกอาทิตย์หนึ่งบวกสามสิบวันก็มีผักขายพอผักแปลงนี้หมดตรงนี้ก็ได้ขายแรกๆเนี่ยได้ขายน้อย นะแต่พอนานๆไปปุ๊บเนี่ย ท่านมีความเคยชินกับขายผักมีขาประจำมีอะไร นะฮะท่านค่อยขยาย เราพวกนี้พอมันงานมันเสร็จแล้วนี่งานมันจะน้อย นะครับงานมันจะน้อย นะครับ โอเคนะครับนะค่อยๆค่อยๆเหมือนคุณอะไรที่อยู่ชุมพรที่บอกว่าหน้าบ้านอยากจะทำให้เป็นที่ ปลูกผักปลูกอะไรแล้วคนผ่านรีสอร์ทท่านจะได้แวะจะได้อะไรให้ใช้หลักการตรงนี้ นะครับ โอเคนะครับครับผมขอบคุณครับ
เ